Meet and Greet เสาร์ห้าเสาร์ใจภาพบรรยากาศบางส่วนจากงานแฟนมิทติ้งเสาร์ห้าเสาร์ใจเสาร์นี้จะมีเพียงเราตลอดไป งานนี้เป็นการอัพข่าวจากทาง ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ ลงคลิปน่ารักของเหล่านักแสดงเสาร์ห้าและผู้จัดละครโอลิเวอร์บีเวอร์พร้อมระบุแคปชั่นไปว่า แท็กของฝากจากแอด ภาพบรรยากาศแฟนมิทติ้งตรงจากงาน Meet and Greet เสาร์ห้าเสาร์ใจของค่ายในบีเวอร์ฟิล์มที่จัดขึ้นวันนี้ นักแสดงมากันคับคั่งรวมถึงผู้จัดโอลิเวอร์บีเวอร์ดูเหมือนว่างานนี้จะได้ดาว ติ๊กต็อก เพิ่มแล้วหนึ่งคนค่ะแฮชแท็กเสาร์ห้าแฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ฉาคนที่ได้ไปร่วมงานกันเลยล่ะค่ะ ที่ได้ไปเจอหนุ่มๆหล่อๆทั้งหกคนแห่งเสาร์ห้ากันเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ